การออกกำลังกายท้องและกระเพาะอาหาร ยืนข้างหน้าเก้าอี้โน้มตัวไปข้างหน้า และจับที่นั่งไว้เพื่อช่วยประคองตัว หายใจออกเต็มที่ขณะที่ลมหายใจถูกปล่อยออกไป ให้เขม่วหน้าท้องเข้าไปให้ใกล้กระดูกสันหลังมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วหายใจเข้าขณะที่ดันหน้าท้องออกมาให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำเช่นนี้ สิบสอง ครั้ง โยคีทั้งหลายระบุว่าการออกกำลังกายท่านี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบทางเดินอาหาร เป็นภาวะการบีบตัวของลำไส้และการหลั่งน้ำย่อยของต่อมน้ำย่อยอาหาร และดังนั้นจึงช่วยบำบัดอาการเจ็บป่วยของกระเพาะอาหาร